ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ คุณนพสิทธิ์เลิศบรรณสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับผมนพสิทธิ์เลิศปานสิทธิ์นะครับผมแนะนำตัวอย่างเป็นทางการวันนี้สบายสบายฟรีสไตล์นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง Why Network ว่าเราทำไมต้องทำเครือข่ายกันนะครับ ในส่วนของตัวผมเองเดี๋ยวจะแนะนำ background คร่าวๆนะครับ คือผมเนี่ยก็เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งเนาะอยากจะรวยสักประมาณนึง แต่ว่าทางบ้านก็ไม่ได้มีทุนมากมายนะครับ ก็คือที่บ้านเนี่ยทำนาแล้วก็ background ก็ไม่ใช่คนพูดเก่งเขาเรียกว่าเป็นคนพูดน้อยซ้ำไป เราก็เลยมองเห็นว่าเฮ้ยธุรกิจเครือข่ายมันเป็นธุรกิจที่มันว่าสบายๆไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วก็หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าต้องพูดเก่ง แต่ว่าที่นี่ที่ Successmore เขามีระบบให้เราทำนั่นเองนะวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าว่า Successmore เป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ Successmore ช่วยช่วยเปิดสไลด์นิดนึงครับ <laughs> โอเควันนี้ Why Network ปัจจุบันเนี่ยเรามีการพูดคุยกับคนนะครับในส่วนของ Facebook หรืออะไรต่างๆโซเชียลต่างๆหลายๆคนเนี่ยเราพูดเราคุยเราแชร์เราลิงก์ต่างๆแต่ว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นถูกต้องไหมครับเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเราเคยเป็นเครือข่ายของคนอื่นไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือว่าทาง Instagram ต่างๆแต่วันนี้เราสามารถที่จะบอกเล่าสิ่งดีๆของ Successmore ให้กับคนอื่นได้รู้เราก็สามารถมีรายได้จากตรงนี้ได้นั่นเองนะครับขอบคุณครับดูต่อมาวันนี้หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักเครือข่ายมาบ้างหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้จักเครือข่ายแต่ว่าวันนี้ Network มันดีอย่างไรบ้างนะครับดังนั้นผมจะมาให้ทุกคนได้ดูว่าอันแรกเลยข้อหนึ่งว่าเราเนี่ยอยากจะมีชีวิตแบบไหนนะครับปัจจุบันคนเรานะก็คือเรียนยี่สิบปีตอนนี้ใครยังเรียนอยู่บ้างยกมือหน่อยอ่าโอเควัยนี้เลยวัยนี้เลยถูกต้องทุกคนครับต้องเรียนมานะครับใช้เวลาประมาณยี่สิบปีและในส่วนของปกติเนี่ยเราจะต้องทำงานประจำถูกต้องไหมครับหลังจากที่เรียนจบแล้วก็หางานนู่นนี่นั่นทำประมาณสี่สิบปีแล้วมีเวลาที่พักผ่อนหรือว่าเกษียณตัวเองเนี่ยห้าปีนี่คือเป็นวิถีชีวิตของคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ทั่วไปนะครับแต่มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ใช้เวลาในการเรียนเนี่ยยี่สิบปีนะครับแล้วก็ทำงานอย่างหนักอย่างเหนื่อยแค่ห้าปีเองนะครับแล้วหลังจากนั้นใช้ชีวิตเกษียณอีกสี่สิบปีก็มีให้เลือกนะครับระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองเลือกข้ออะไรเอ่ย
ข้อสองครับ
ข้อสองโอเคนะครับแต่ชีวิตจริงเรายังคงวนเวียนอยู่กับข้อที่หนึ่งนั่นเองถามว่าเราทำไมต้องทำงานก็คือทำงานเพื่อได้เงินแต่ว่าวันนี้มันมีอะไรที่มากกว่านั้นก็คือ passive income หรือเวลานั่นเองนะครับเราดูต่อไปว่าการที่เราจะมีรายได้แล้วก็มีเวลาเนี่ยหรือว่าเกษียณได้เนี่ยแบบที่สองเราทำอย่างไรบ้างอ่าเรามาดูต่อไปเราก็ต้องเลือกอาชีพนะครับ อ่าเราต้องเลือกอาชีพตรงนี้ ระหว่าง อาชีพแบบที่หนึ่งก็คือหนึ่งเราเนี่ยใช้แรง นะครับ แล้วก็เวลาแล้วก็เกิดรายได้ ก็เหมือนกับเราทำงานประจำปกติ เช่น วันนี้เราทำงานเราก็ได้เงิน พรุ่งนี้เราทำงานเราก็ได้เงิน แต่ถ้าเราไม่ทำงานเราก็ไม่ได้เงินถูกต้องไหมครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าการสร้าง asset การสร้าง asset คืออะไร วันนี้เราใช้แรงตัวของเรานะครับ สร้าง asset หรือว่าสร้างเครื่องมือ เครื่องมือก็จะ สร้างรายได้ให้เราอย่างไม่หยุดยั้งดีไหมครับ
ดี
อ่านั่นแหละก็คือวิธีการสร้างรายได้แบบ passive income เอง เรามาดูว่าเราอยากจะมีได้แบบ passive income แบบทำตัวชิลๆสบายๆแต่มีได้เข้าทุกวันทุกเดือนมันมีอะไรบ้าง เรามาดูหนึ่งก็คือการ อ่าตรงนี้เลย สร้างตึกอพาร์ตเมนต์คอนโดห้องเช่า แล้ววันนี้เรามีทุนมากพอไหมสิบล้านสักร้อยล้าน ไม่มีนะอ่านั่นเองนะครับ วันนี้เราก็เลยมองผ่านตรงนี้ได้นะครับ ข้อที่สองทรัพย์สินทางปัญญา เช่น เราอาจจะคิดไอเดียปิ๊งๆแบบแต่งเพลงแบบจับจ้าโดนๆเลย หรือว่า แต่งเพลงที่หวานๆซึ้งๆ เอาไปให้แกรมมี่นะครับ นี่ก็คืออีกช่องทางหนึ่งแต่เราเก่งขนาดนั้นไหมล่ะ ก็ไม่นะครับ มาดูต่อไปข้อสามคือ มีเงินสัก เยอะๆหน่อยสักสิบล้าน เอาไว้ฝากแบงค์แล้วก็กินดอกเบี้ย โอเคไหมโอเค แต่ส่วนใหญ่ เราจ่ายดอกเบี้ยให้เขามากกว่าที่ได้รับดอกเบี้ย นะครับ ตรงนี้ต่อไปในส่วนของ network เครือข่ายอื่นๆ เช่น Facebook Twitter หรือว่าเครือข่ายโทรศัพท์ ปัจจุบัน ใครมีเครือข่าย เอ ไอ เอส เป็นของตัวเองบ้าง ใครใช้ TrueMove โอ้โหเยอะแยะมากมายนั่นเอง คือเราเนี่ยเป็น ลูกขาย ถูกต้องไหมครับ เราเป็นลูกขายที่ใช้ TrueMove ดี แท็ก เอ แต่ว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของ เราก็เลยเป็นผู้จ่ายอย่างเดียว แต่มีอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยสร้าง Asset เป็น Network Marketing คือ Successmore วันนี้เราเป็น Successmore คือเราเป็นผู้บริโภคด้วย และก็เป็นหุ้นส่วนเป็นนักธุรกิจด้วยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราสามารถที่จะมีรายได้แบบ Passive Income ได้จากข้อนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่าเขาบอกว่าบัตทำไมต้องทำ Network Marketing สาเหตุก็คือวันนี้เราต้องซื้ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคหรือของใช้ส่วนตัว นะครับ แล้ววันนี้เราก็สามารถเป็นนักธุรกิจกับ Successmore ได้ด้วยเลยเหมือนกันนะครับ อ่ามาดูต่อไปในส่วนของ แนวคิดเก่าๆกับแนวคิดใหม่ๆ คืออะไร แนวคิดเก่าๆเรา ในชีวิตประจำวันก็อาจจะเข้าบิ๊กซี แมคโครโลตัสหรือว่าเซเว่นต่างๆ ที่เราจับจ่ายใช้สอยถูกต้องไหมครับ ปัจจุบันแบบเซเว่นนี่แบบมีทุกซอยเลย ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นวันนี้เราเพียงเปลี่ยนความคิดเท่านั้นเองนะครับ มาเลือกซื้อสินค้า แล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนกับ Successmore เราก็มีรายได้ เข้ากระเป๋าแล้ว ง่ายๆเองนะครับ อ่าในในส่วนของ Successmore ทำยังไงบ้าง เพียงแต่ว่าเราวันนี้ลองลองไปดูในบ้านเราว่า ในบ้านเราเนี่ย ใช้อะไรบ้างที่หมดไป แล้วลองเปลี่ยนสินค้าของ Successmore ดู Successmore มีสินค้าไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันนะครับโรลออนที่เราใช้อยู่แล้ว รวมไปถึงอาหารเสริมเยอะแยะมากมายที่เราเปลี่ยนที่ซื้อแล้วเป็นนักธุรกิจด้วยนั่นเองนะครับ อ่ามาดูในส่วนของค่าการตลาดบ้าง ค่าการตลาดโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีค่าส่ง ค่าปลีก แล้วก็โฆษณานั่นเองที่ บริษัทนั้นๆเนี่ยจ้องจะหา แต่ว่า Successmore เนี่ยนำส่วนแบ่งทางการตลาดตรงเนี้ย สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ให้กับนักธุรกิจ Successmore ได้รับด้วยนั่นเองนะครับ อ่ามาดูต่อไป ว่าวันนี้ ในเมื่อเราอยากจะทำ network สักที่หนึ่งหรือว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยปัจจุบันเนี่ย ธุรกิจเครือข่ายเปิดเยอะมาก นะครับ ก็เลยต้องเลือกคัดสรรกันนิดนึงนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูมือคนที่ไม่ไม่เคยทำเครือข่ายเลย มีไหม หนึ่งสองสาม เอาเราเราเปล่าเอาไม่ใช่นะโอเค เคยทำมาบ้างนะครับผมแล้วใครที่ไม่เคยทำเครือข่ายเลย ไม่เคยรู้จักมารู้จัก Successmore ที่แรก ก็ที่แรกเหมือนกันโอเคนะครับดังนั้นวันนี้ธุรกิจเครือข่ายเปิดเยอะมาก มันก็มีทั้งของจริงของปลอม แล้วเราจะเลือกธุรกิจที่ไหนที่มันเป็นของจริง หรือว่าที่ใช่อยากจะทำครั้งเดียวแบบมี passive income ตลอดนะครับดังนั้นในส่วนของ ที่ Successmore มีสามต้องสามโตแล้วก็สามต่างนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่หนึ่งเนี่ย ที่ Successmore นะครับ ผู้บริหารแล้วก็ประธานบริษัทเนี่ยมีความรู้เชี่ยวชาญโดยตรงเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายเลย นั้นก็คือเราเนี่ยสามารถจะฝากชีวิตไว้ได้นั่นเอง ในส่วนของข้อสองคือมีสินค้าหลากหลายและก็สาขามากพอ หมายถึงถ้าเรามีสินค้าเยอะเราก็สามารถช้อปปิ้งได้เยอะแยะมากมาย รวมไปถึงสาขาเยอะที่มีความมั่นคงอย่างชัดเจนนั่นเอง ต่อไปในส่วนของข้อที่สาม มีคุณธรรมและจริยธรรมสูงนั่นเอง ในเมื่อประธานของเรานะครับเป็นคนที่มีคุณธรรมสูงดังนั้นก็คือมั่นใจในส่วนของความมั่นคงในอนาคตได้นั่นเอง มาดูส่วนของโตบ้าง โตข้อหนึ่งโตด้วยกลยุทธ์ทางการตลาดแนวใหม่ ว่าวันนี้ ธุรกิจของ Successmore เนี่ยทำได้ทุกรุ่นทุกวัย ปัจจุบันก็จะมี สิบห้า สิบหก ก็เข้ามาทำบ้าง ก็คือใช้ชื่อแม่สมัครก็มีเหมือนกัน คือทำได้ทุกกลุ่มทุกวัยจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยกลางคน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หรือว่าอายุ หกสิบ อะไรเงี้ยทำได้ทุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับ อ่าโตต่อไปคือโตด้วยระบบพัฒนาผู้นำระยะยาว ดังนั้นวันนี้บางท่านอาจจะเคยทำหรือไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ดังนั้นหายกังวลได้เนื่องจากธุรกิจ Successmore เนี่ยมีระบบให้เราขับเคลื่อนแล้วก็เรียนรู้นั่นเองนะครับ ต่อไปในส่วนของโตที่สามโตด้วยการสื่อสารเป็นระบบ นั่นเองก็คือมีการส่งข้อมูลอัปเดตข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยมีการ action active อย่างต่อเนื่อง มาดูในส่วนของความแตกต่างว่าของเราต่างด้วยแผนธุรกิจนวัตกรรมใหม่ที่มีความมั่นคงระยะยาวนะครับ วันนี้เราอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันมีได้เดือนละหมื่นตลอดไปเดือนละแสนตลอดไป หรือรวมไปถึง เดือนละล้านตลอดไปดีไหม
ดี
ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าเดือนละล้านแบบ
ดีมาก
สามเดือนเดือนละล้านแล้ว ต่อไปก็ drop นิ่ง แต่ว่ามัน เหนื่อยแล้วมันไม่คุ้มค่าเหนื่อยดังนั้นที่เนี่ยก็เลยมีความมั่นคงระยะยาวนั่นเองนะครับ ต่อไปในส่วนของความต่างด้วยระบบสนับสนุนของ Coach Master ของเราบริษัท Successmore มีระบบ Coach Master ที่เป็นผู้นำที่เตรียมเครื่องมือให้เราเนี่ยขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับ สุดท้ายในส่วนของต่างที่สามต่างด้วยวัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้และสอนต่ออย่างที่บอกบางทีแบบ คนรุ่นใหม่ Gen Y อย่างผมนะครับบางทีไม่เคยทำมาก่อน หรือบางคนเพิ่งเรียนจบมาเอ๊ะจะทำได้ไหมดังนั้นของเราจะมีการสอนต่อแบบรุ่นสู่รุ่น รุ่นสู่รุ่นกันไป แล้วก็สำเร็จไปพร้อมๆกันดีไหมครับ
ดี
อ่าถูกต้องดังนั้นก็ก็หายห่วงได้เลยนะครับอ่ามาดูในส่วนของ องค์ประกอบห้าแบรนด์ว่าของเราเนี่ย สร้างแบรนด์อะไรบ้าง เช่นแบรนด์ ซี อี โอ นะครับก็คือวันนี้เราไปสปอนเซอร์ใครไปชวนใครหรือไปแนะนำใครแบบ พูดบอกว่าประธานบริษัทของเรานะครับเป็นคุณหมอเป็นนายแพทย์ทุกคนแบบ อุ่นใจเลยใจชื้นเลย ประธานเป็นหมอเป็นนายแพทย์โอเคไหมดังนั้นเขาก็จะมั่นใจระดับหนึ่งเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเรานั่นเองนะครับต่อไปก็คือ Corporate Brand ก็คือแบรนด์ของการเรียนรู้ก็คือ Academy ที่เราจะเรียนรู้นั่นเองที่จะทำให้เราทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้นะครับแล้วก็ Product ข้อที่สามคือ Product มีในส่วนของสินค้าอาหารเสริมเครื่องสำอางรวมไปถึงของใช้อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจในแบรนด์ผลิตภัณฑ์นะครับต่อไปในส่วนของแบรนด์ System อ่า Coach Master แล้วก็จะมีแบรนด์ Leader อ่าที่จะคอยขับเคลื่อนเราไปนะครับ อ่ามาดูในส่วนของสื่อบ้างปัจจุบันหลายๆคนอาจจะ ได้เคยเห็นบ้างว่า Successmore ถือว่า โด่งดังมากในวงการธุรกิจเครือข่ายขายตรงในประเทศไทยทีเดียวนะครับเนี่ยอันนี้คือจะเป็นหนังสือ Power Network นะครับที่ได้ลงไว้ว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายที่แบบร้อนแรงมากๆเลยนะครับ อ่านี่ก็คืออีกสื่อหนึ่งก็คือ Business Owner นะครับเป็นหนังสือเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายนะครับ อ่านี่คือในส่วนของสัมภาษณ์รายการ Nation Channel นะครับผมอ่าเส้นทางนักขาย อ่ามาดูในส่วนของประวัติบ้างว่าเอ๊ะวันนี้เราจะทำธุรกิจ Successmore อย่าง เต็มที่เนี่ย ผู้ก่อตั้งที่เราจะร่วมเดินทางไปเขาเนี่ยเขาเป็นใครมาก่อนนะครับในส่วนของท่านประธานของเราคือนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์นะครับคนนี้คือเป็นนายแพทย์เกี่ยวกับ หูคอจมูกที่บ้านโป่งนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจเครือข่ายมากกว่า สิบหก ปีนะครับแล้วมีรายได้หลักล้านเนี่ยทั้งหมดสามบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับจากบริษัทอินเตอร์หมายว่าอะไรหมายว่าเราเนี่ยกำลังจะ ทำธุรกิจกับผู้สำเร็จมาก่อนนั่นเองนะครับแล้วก็ยังเป็นแพทย์อาสาณปัจจุบันทุกวันศุกร์ด้วยเหมือนกันก็จะมีจิตอาสานั่นเองที่อยากจะช่วยเหลือคนดังนั้นถามว่าคุณหมอสิทธวีเนี่ย มาเปิดธุรกิจ Successmore เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ได้มีความมั่นคงในชีวิตนั่นเองนะครับ มาดูต่อไปอ่านี่ก็อีกท่านหนึ่งก็คือคุณนพกิจนิธิเลิศ วิจิตรนะครับ คนนี้เป็น เอ็ม ดี นะครับที่มีความสุดยอดนะมีความสุดยอดเรื่องของการบริหารธุรกิจนะครับ คนนี้ก็คือจบด้านการตลาดจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ตรงนี้ก็คือจะเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการ training นะครับ ให้พวกเราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ คนนี้เลย มาดูในส่วนของสาขาบ้างว่าเอ๊ะ Successmore เนี่ยมีความเจริญเติบโตไปถึงไหนกันบ้างแล้ว ตอนนี้บริษัท Successmore นะครับมีสาขาที่กรุงเทพก็คือที่เรานั่งกันอยู่ แล้วก็หาดใหญ่อุดรแล้วก็ประเทศพม่า เพื่อที่จะรองรับ เอ อี ซี นะครับผมดังนั้นในส่วนของ center ของเราเนี่ยจะมีทั้ง Service Center Training Center แล้วก็ Pick and Pay นะครับ ขยายความนิดนึงก็คือ Service Center เราก็สามารถที่จะพาคนไปซื้อสินค้าช้อปปิ้งได้ แล้วก็ในส่วนของ Training Center นะครับ ชั้นบนก็จะมีการเรียนรู้สอนงานให้เรานะครับ แล้วก็ Pick and Pay นี่ก็จะเป็นคล้ายๆอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น แค่มาไปเปลี่ยนที่ซื้ออ่าเป็นยังไงบ้างหน้าตา สดใสไหม สดใสไหม
สวยฝุดๆเลย
อ่าดังนั้น เราเขาเรียกว่าเราแค่มาเปลี่ยนที่ซื้อชวนคนเมื่อก่อนเนี่ยธุรกิจเครือข่ายธุรกิจขายตรงหลายๆคนบอกเฮ้ย ชวนคนยากชวนคนไม่รู้จะชวนยังไง แต่ต่อไปเนี่ยแค่ชวนมาซื้อคอลลาเจนแล้วก็ให้มาเปิดใจที่นี่เท่านั้นเองนะครับอ่านี่ก็จะเป็นที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็จะมีที่ อยุธยาแล้วก็ที่พิษณุโลกและจะมีอีกหลายๆจังหวัดเลย
อุบลอุบลเตรียมเปิดครับ
นะครับ อุบลเตรียมเปิดออกขอเสียงอุบลด้วยครับผม เจริญเติบโตนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าสาขาแต่ละที่เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสาขาที่กรุงเทพนะครับ ที่เรานั่งกันอยู่และก็อีกประมาณไม่นานนี้ อีกประมาณเดือนหนึ่งเราก็จะขยาย ไปที่ใหม่นะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเราเติบโตอย่างรวดเร็วจะขยายไปอีกที่นึงนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามชม อ่าที่หาดใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นตอนนี้ที่หาดใหญ่ก็เลยตื่นเต้นสนุกสนานมากกับสาขานะครับ อ่านี่ที่อุดรนะครับ นี่อยู่ในบิ๊กซีเลยนะครับ เหมือนกับเราไปเปลี่ยนที่ซื้อหรือไปเปลี่ยนที่ช้อปปิ้งเท่านั้นเอง ที่สาขาที่เชียงใหม่ ถือว่าเป็นโมเดลแรกเลยนะครับ เป็นโมเดลแรกเรื่องของ Pick and Pay ในการเปลี่ยนที่ซื้อตอนนี้มีคนเข้าไปซื้อเยอะแยะมากมาย บางคนบอกว่าปิด X ถ้าพูดถึงในธุรกิจดูเหมือนเยอะ แต่เวลาไปช้อปปิ้งจริงๆเนี่ยซื้อเยอะกว่านั้นเยอะเลยนะครับ <laughs> อ่านี่ก็คือจะเป็นสาขาที่เชียงใหม่ อ่าเนี่ยช้อปปิ้งกันอย่างสนุกสนานดังวันนี้วันนี้ผมกำลังจะสื่อให้ทุกท่านเห็นว่าวันนี้เมื่อก่อนเราเป็นแค่ผู้บริโภค เราก็ซื้อก็ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าวันนี้เราเป็นนักธุรกิจเราลองมองภาพกว้างๆว่า วันนี้เราขยายธุรกิจไปมีสมาชิกสิบคนอยู่ใต้สายงานเรา มีสมาชิกหนึ่งร้อยคนอยู่ใต้สายงานเรา หรือมีสมาชิก หนึ่งพัน คนอยู่ใต้สายงานเรา แล้วเขามาซื้อสินค้าคะแนนขึ้นเราทั้งซ้ายทั้งขวา อะไรเกิดขึ้น เงินเข้าบัญชีนะครับผมเงินเข้าบัญชีนั่นเองอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศของเชียงใหม่อ่านี่ก็คือ เป็น สาขาล่าสุดเลยที่พม่านะครับ ประเทศพม่าคือรองรับ เอ อี ซี นั่นเองนะครับ ในส่วนของสาขาที่ประเทศพม่า ดังนั้นวันนี้ใครรู้จักคนไทยก็ขยายคนไทยไปก่อนนะครับ แต่ว่าใครที่รู้จักชาวต่างชาติเพื่อนบ้านที่ประเทศพม่าก็ขยายพม่าได้ แล้วรองรับไปถึงประเทศลาวในอีกไม่นานนี้นะครับ วันนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ Successmore เนี่ย เพิ่งเริ่มต้น ดังนั้นวันนี้เราสนุกกันอีกยาวเลยนะครับผม ดังนั้นในส่วนวันนี้ ผมก็เลยมาให้ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ ดังนั้นวันนี้ทุกท่านก็อาจจะได้ความรู้และข้อมูลเนี่ย บางส่วนไปนะครับ วันนี้ถือว่า ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้มีมุมมองหรือว่าวิสัยทัศน์เนี่ยที่กว้างขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้ฟังข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ต่อไปจากวิทยากรต่อไปแล้วกันครับ สวัสดีครับผม